ฮะโกโก้พ่อเฮ็ดหยัง พ่อเฮ็ดหยังหืม พ่อเฮ็ดหยัง มาฟ้องแม่ติหืม พ่อเฮ็ดหยัง เออไปหาพ่อไป ไป ไป ไปหาพ่อเบิ่งพ่อเฮ็ดหยัง ไปไปพุ่นไปพุ่นไปหาพ่อไป Good morning. What you do, man?
Trimming. Hey, <laughs> I could do better when you're not here.
You cut, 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 cut. Yes, I know. สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนบรรยากาศแดดจ้าแต่เช้าเลย แต่ว่าก็มีลมอยู่ค่ะ แต่แดดก็แรงแต่เช้าบ่งบอกว่าช่วงบ่ายคือสิฮ้อนคักเลย เนาะ I think afternoon really hot. Afternoon really hot. มาตัด ดอกงามๆก็ตัด ตัด ตัด ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดอันนี้แหละทุกคนเพิ่นหาแนวเฮ็ดตลอดเลยคุณทิมบ่อยู่ซื่อๆดอก ตื่นขึ้นมาก็หาอันนั้นหานี่เฮ็ด ต้องมีแนวเฮ็ดแต่ละเช้าแต่ละมื้อต้องมีแนวเฮ็ดแนวทำเบิ่งหญ้าสีเขียวก็บ่มีเด้ สีเขียวหยังก็บ่มีดอก แต่ว่าตัดหญ้าอย่าไปนึ่งกันหลาย <laughs> หญ้าบ่มีสีเขียวจักหน่อยจักมันสิโป่งใสเนาะมันก็แห้งก็แล้งเราเอารถตัดหญ้าเป็นนั่งตัดรอบบ้านอยู่ เจ้าระเบียบพร้อมเด้ ตัดลงเลยก็กวาดทีนี้กวาดลมวีวีไคแน่อยู่ดอกในเวลานี้ช่วงนี้ แต่เบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งช่วงบ่ายจะฮ้อนคักเลยล่ะ โกโก้อย่าไปเฮ็ดของพ่อเด้ออย่าไปคาบ โกโก้ก็เป็นหมาที่แบบว่า เห็นอีหยังก็คาบ อิฐก้อนใหญ่ๆก็คาบ อยู่ไกลปานใดก็คาบมาเอามาเฮียนแหมค่ะทุกคนเออคาบเอามาให้พ่อเห็นอีหยังก็คาบเอามาให้พ่อแต่ว่าโซดาบ่ถึงขนาดนั้นบ่คือโกโก้ แต่ว่าถ้าเห็นงูนี่ เห็นงูนี่จัดการเรียบเลยเด้นี่ คันเฮาบ่ฮู้บ่เห็นนำนี่ ฆ่าเลยนี่ สองตัวนี่ ก็กัดจนตายเลยเด้ค่ะทุกคน แต่ว่าเฮาก็บ่อยากให้เขาไปกัดดอก เพราะว่าเฮาย้านงูเป่าตาหมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเคยแล้ว ช่วงที่เอามาเลี้ยงใหม่ๆ ยังน้อยๆอยู่นั่น โอ้ย ตาปิดเลยเด้ ตาปิด ตาแดงปิด ได้พาไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนบ่
Yeah.
You not สวัสดี FC.
You see this, how this one coming so good?
Because I wash yesterday, I wash too.
I do too. But no, I have many, many new
เรา เรารดน้ำ ไปลักตัดดอกไม้ยายเพ็ญ บ่ค่อยเชื่อใจลาวปานใดดอก อิหยังก็ได้ในต้นไม้อยู่ในบริเวณบ้านนี่ ลาวสิทำลายหมด ดอกไม้พุ่มใหญ่ๆเหลืองๆอยู่ตรงนี้แหมค่ะทุกคนค่ะนี่ ลาวตัดออก ตัดออก มันออกดอกตลอดปีเลยเด้ สีเหลืองนี่ อิหยังอะ ดอกอิหยังอะ ดอกลำโพงบ่ สีเหลืองๆบานๆ เขาบานๆ เขาสิคือลำโพงเห็นไหมคะทุกคนค่ะ เนี่ย ยายเพ็ญน่ะปลูกหลายปีแล้ว ยายเพ็ญว่าเป็นดอกงาม ดอกตลอดคือกันนี่ นี่ นี่ เบิ่งลาวตัด ตัดจะจำเลย เห็นบ่ ดีตัวลาวบ่เอาเหง้าออก ลาวว่ามันกำลังป่ง เห็นบ่นี่ ว่าซั่น ที่มันก็หดน้ำเนาะ ลาวก็หดเป็นบางเทื่อ ทุกคนเบิ่งสะออนบ่ งามบ่ เขาว่ามันกินได้ เปี้ยงฟ้า ยายเพ็ญก็บ่เคยกินดอก บ่รู้ว่ากินได้เด้ ทีแรกๆ เขาว่ากินได้พะนะ บ่เคยกินจักเทื่อ งามคักงามแน่ เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ Very beautiful ค่ะนี่ สวย ชมพู ใครดูแลแล้วว่าซั่น How you ดูแล How?
I cut it the way it needs to
เพราะว่าฉันตัด เอาไม้ค้ำไว้ เอาไม้ค้ำไว้ เราสิบ่ตัด คือทางนั้นเนาะค่ะเนาะ ทางนั้นเราสิตัด ตัดให้มันเตี้ยๆ สั้นๆ ว่าหั้นนี่ดอกงามคักเลยเด้นี่ ฝั่งทางนี้ ดอกงามคัก ทีนี้มันร่วงมันโรยเนาะค่ะเนาะ ใบหลาย พุ่มนี่ ใบยังหลายอยู่ แต่ว่าอยู่นี่ ใบแทบบ่มีเลย มีแต่ดอกอ้อยต้อย ดอกอ้อยต้อยเลย เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ นี่ล่ะ เวียกงานคุณทิมมื้อนี้เนาะ ตกแต่งกิ่ง เอาไม้ค้ำ ไม้มันล้มนั่นแหละ เหลียวเบิ่ง เราก็สิเอาไม้ค้ำขึ้นไป ดอกงาม งามคักงามแน่ วีลีวีลีสวย เบิ่งมื้อนี้เราสิไปทางไหนค่ะทุกคน คุณทิม อู้ ฝั่งทางนี้สวยคักเลย อู้ย อันนี้ลูก ว้าว ได้มางามแท้ พูดนะ ย่องเจ้าของอีก ก็ฉันดูแล งามอีหลีเนาะค่ะเนาะ เอ้ย อย่าเพิ่งสอนหลาย
Coco, tell me who do. Huh? Tell me who do.
บอกแม่สิโกโก้ว่าใครดูแล สองตัวนี้คือเขาจะเฝ้าพ่อเขาตลอดเวลานั่นล่ะ อยู่ไกลตลอด ยามมื้อเว็นก็คือกัน ไปนอนผ่อหัวอยู่บันไดไหมคะทุกคนค่ะ เราอยู่บันไดทางครัวเนาะค่ะเนาะ บันไดทางนี้ เขาก็สิขึ้นไปบันไดทางนี้
Keep telling you about this beautiful bird, the blue.
What?
What?
อ๋อ สวย สวย สวย
It is beautiful color.
เบอร์ ไอ้นกตัวที่ฉันบอกเธอที่ว่าสวยๆ ขนเขาอะนะ ยะ สวย คุณทิม จะขึ้นบันได แล้วนั่งอยู่ฝั่งทางพี้ หมาก็จะผ่ออยู่น่ะ บันไดฝั่งนี้ บันไดน้อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราอยู่ห้องทีวี ห้องทางนี้ ก็สิไปนอนน่ะ แล้วก็เอาหัวนี่ไปผ่ออยู่ประตู อยู่หน้าประตูเลยเด้ค่ะทุกคน เฝ้าเรานั่นแหม นี่ โซดาโกโก้นี่ ก็จะไปผ่ออยู่นี่ เราอยู่ไส ก็อยู่นำจังซี่แหมค่ะทุกคนค่ะ เราออกมาเฮ็ด <laughs> ออกมาเฮ็ดเวียกอิหยัง ย่างอยู่หม่องใดบริเวณเฮือนนี่ ก็ไปนำ เขาเป็นจังซี่ หมาสองตัวนี่ <laughs> เออ คักนี่ พุ่นน่ะ เฝ้าคักเฝ้าแน่โพดโกโก้ Too much take care พ่อ too much นี่เป็นสิหาย เราบ่หายให้เนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายเพ็ญหาย บ่ติดยายเพ็ญดอกสิติด คุณทิมเนาะค่ะเนาะหมาสองตัวนี่ เออเขาบ่ค่อยจะมักยายเพ็ญปานใดเพราะยายเพ็ญหาย <laughs> ไปนอนโพยายเพ็ญละบ่มักให้ไปนอนโพเฝ้าเนาะค่ะเนาะขนแม่ค่ะทุกคนค่ะขนเขา โลนเนาะค่ะเนาะ กวาดสะเกลี้ยงเลย สะอาดสะอ้านแบบนี้แหละค่ะนี่ แล้วก็สิเอารถมาใส่ถึงตัวบ่นี่ เอารถมาใส่เอาไปทิ้งถึงตัว โอ้แดดเริ่มแห้งละยาหมอสั้น
Yes, this one. <laughs>
เราติตัดนี้บ่ทันได้แล้ว ทุกคนสิเอาพุ่มนี้ต่อ นี่เอามุงมันสีโกงดวงเกียงเรียงออกมานี่เราจะตัดทิ้ง แต่งใหม่ถึงตัวพุ่น คักแน่ เราสิมีอันแนวตัดอันหนึ่งที่ อันใส่เสียบปลั๊กเนาะค่ะเนาะไฟแบบไฟฟ้า คือบ่เห็นใส่บุ เข้าบ่พ่อใหญ่ ซื้อมีดตัดแบบนี้หลายอันเลยเด้ หมดหลายอันแล้วนับบ่ถ้วนแล้วตั้งแต่ แล้วเกษียณมานี่เนาะค่ะเนาะ บ่นับเริ่มตั้งแต่อัน ปลูกเรือนหลังนี้เนาะค่ะเนาะ เออนับแค่เราเกษียณมานี่เนาะค่ะเนาะ ซื้อหลายอันแล้ว สวย สวย ตัดก็ตัดคักโพดแม่ดอกไม้บ่เห็นเนี่ยบัดเทนี้ ยายเพ็ญนึกว่าเราสิตัดแค่สี่อันกงลงเกงเลียงเนาะค่ะเนาะ You cut too much man.
No, I have to.
Just cut here.
Who doing?
I you know.
You make video, husband cut.
But my eye see no flower no more.
It will be back. It will be back soon.
เขาก็กลับมาเพิ่นว่า กลับมาอยู่ ดอกมันสิมีมาอีกบ่ล่ะ มันอยู่ในช่วงออกดอกในช่วงนี้ ตัดอันนี้เลยบัดนี้
'Cause it come out too far and hit
โอ้ย ตัดคักโพดพ่อใหญ่ เออ นึกว่าจะตัดแต่อันที่กงนงเกงเนงออกแหม แหม เอาซะอันนี้เลยบัดทีนี้ นี่ล่ะมันก็ได้เถียงกันจังซี่แหละค่ะทุกคน <laughs> ก็ได้เถียงกันจังซี่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าความ <laughs> เห็นบ่ตรงกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ เริ่มฮ้อนค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับบรรยากาศยามมื้อเช้า ฮ้อนฮ้อนเด้นี่ ว่าหั้นยังว่ามีลมวีวีแน่เนาะ ตอนนี้นี่บ่มีลมเลย ฮ้อนอย่างเดียวบาดนี้ ชัดเจนเลยว่าช่วงบ่ายนี่ฮ้อนแฮง นี่ล่ะ เช้านี้คุณทิมก็นี่ล่ะ ตกแต่งต้นไม้เนาะค่ะเนาะ เฟื่องฟ้าดอกไม้ อันนั้นฮู้ว่าสวยมาก หลายเดือนแล้วเด้นี่ สีชมพู มีแต่ดอกแบบนี้ หลายเดือนแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่ โดนแล้ว ปีนี้ออกดอกดีมากเลย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทิม
บ๊ายบาย
ยายเพ็ญก็เป็นคนมักดอกไม้ค่ะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็ทองอุไรเนาะค่ะเนาะ เป็นคนชอบดอกไม้ อย่างเงี้ยมันมีสีสันชีวิตชีวาแน่เนาะ